Play Cineplex โรงภาพยนตร์คุณภาพที่คัดสรรภาพยนตร์ดีๆ โดยผู้กำกับจาก GTH มาให้คุณรับชมกันถึงบ้าน ทุกวันเสาร์พบกับภาพยนตร์แนว comedy ที่ S คมกริตแนะนำให้คุณชม เสาร์ที่ 27 เมษายน 11 โมงตรง ภาพยนตร์เรื่องโกยเถอะโยม
คนแคน stand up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  ใกล้เธอที่ไรแล้วคนแคน stand up
1 ทุ่มตรงภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเร่อ
คนเจ็บ หัวใจคนเจ็บว่างหรือเปล่า
และตลอดวันอาทิตย์พบกับภาพยนตร์แอนิเมชันที่กอล์ฟปวีนแนะนำให้คุณชม อาทิตย์ที่ 28 เมษายน 11 โมงตรง ภาพยนตร์เรื่อง PONYO on the Cliff โปเนียวธิดาสมุทรผจญภัย
青い海からやってきた。ポニョポニョポニョ膨らんだままる。
1 ทุ่มตรงภาพยนตร์เรื่อง Teenage Mutant Ninja Turtles นินจาเต่า 4 กระดองรวมพลังประจันบาน รับชมภาพยนตร์กับ Play Channel ได้แล้ว ผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play Channel ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี GTH